อินทผลัม วันนี้ไปซื้อมา 3 ดอล ประมาณ 60 กว่าบาทนะคะ ก็กินเล่นๆ นี่เป็นไม้จิ้ม อร่อยมาก เม็ดมัน เป็นของว่างนะคะ เวลาหิวข้าวก็กิน อร่อย คนที่นี่ชอบกินส่วนมาก อร่อยมาก เอามาโชว์ให้ดู อันนี้เป็นวิตามินสำหรับกระดูก ดีมากๆ มีปวดตรงเนี้ย กินอันนี้เม็ดนี้หายเลย อันนี้ก็เป็นวิตามินซิงค์ อันนี้ดีมากๆเลย ช่วยให้ร่างกายแข็งแรง อันนี้เป็น fish oil อันเบ้อเร่อเลย กระปุกเบ้อเร่อ 200 เม็ด ใครสนใจ ทักมาได้นะคะ วิตามินจากออสเตรเลีย ไปแล้ว บ๊ายบาย